กระต่ายเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีขนาดเล็ก มีขนปุกปุยทั่วลำตัวมีหางกลมสั้นมีใบหูยาวเมื่อเทียบกับสัตว์อื่น ซึ่งวิวัฒนาการมาใช้สำหรับฟังเสียงได้เป็นอย่างดี และยังมีประสาทสัมผัสในการดมกลิ่นที่ดีมากกระต่ายมีขาหน้าที่มี 5 นิ้วขาหลังมี 4 นิ้ว มีสะโพกที่ยาว และทรงพลังเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อ จึงสามารถกระโดดได้เป็นอย่างดีใต้ฝ่าเท้ามีขนนุ่มๆ รองรับอยู่เพื่อมิให้เกิดเสียงเมื่อเคลื่อนไหวเป็นสัตว์ที่ตื่นตกใจง่าย และมีความว่องไวปราดเปรียวมาก ในการระแวดระวังภัยนอกจากนี้แล้ว ตาของกระต่ายยังมีหนังตาหรือเปลือกตาถึง 3 ชั้นด้วยกัน 2 กระต่ายเป็นสัตว์ที่กินพืชเป็นอาหารเท่านั้นต่างจากสัตว์ฟันแทะที่กินได้ทั้งเนื้อ และพืชอาหารของกระต่ายได้แก่หญ้าและพืชผักชนิดต่างๆ อายุขัย โดยเฉลี่ยของกระต่ายจะอยู่ที่ 2-3 ปีนับเป็นสัตว์ที่สืบพันธุ์เร็วมาก โดยปีหนึ่งกระต่ายสามารถออกลูกได้ถึง 2-3 ครั้งครั้งละประมาณ 2-3 ตัวกระต่าย ในธรรมชาติมักอาศัยอยู่ในที่ราบโล่งที่เป็นทุ่งหญ้ามากกว่าป่าทึบโดยขุดโพรงใต้ดินเป็นรังและที่อยู่อาศัยลูกกระต่ายป่าในธรรมชาติเมื่อแรกเกิดจะลืมตาและในวันรุ่งขึ้น ก็สามารถวิ่งและกระโดดได้เลยยอเมื่อกระต่ายตัวเมียจะคลอดลูกจะแยกออกจากรังเดิมไปขุดรังใหม่ เพื่อป้องกันลูกอ่อนจากกระต่ายตัวผู้ซึ่งอาจฆ่าลูกกระต่ายเกิดใหม่ได้ โดยจะกัดขนตัวเองเพื่อปูรองรับลูกใหม่ที่จะเกิดขึ้นมา กระต่ายกระจายพันธุ์ไปในทุกภูมิภาคทั่วโลกไม่เว้นแม้กระทั่งเขตอาร์กติก ยกเว้นโอเชียเนีย และทวีปออสเตรเลียแบ่งออกได้เป็น 11 สกุล ดูในตาราง 3. กระต่ายโดยธรรมชาติเป็นสัตว์ที่อยู่สุดปลายของห่วงโซ่อาหาร ด้วยเป็นอาหารของสัตว์กินเนื้อชนิดต่างๆ เช่นหมาป่า หมาจิ้งจอก แมวป่า เสือชนิดต่างๆ หมาใน ชะมด เพียงพร รวมถึงงูขนาดใหญ่ด้วยเช่นงูหลามและงูเหลือม 4. กระต่ายเป็นสัตว์ที่ผูกพันกับมนุษย์มาเป็นเวลานานด้วยการเป็นสัตว์ที่ถูกล่าเพื่อเป็นอาหารและเกมกีฬา โดยเฉพาะในแถบทวีปยุโรป